สวัสดีครับพบกับพีม เกมมิ่ง และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือเกม Resident Evil 2 Remake นะครับผมแต่ว่าเป็นฉบับภาคไทย หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมก็ พอดีว่ามันมีโปรเจกต์อย่างนี้ ตอนนี้ มันมี ภาคไทยออกมาใช่ไหมอ่ะมันแบบว่าเป็นแบบว่าภาครีเมคไทยภาค3รีเมคก็มาเป็นภาคไทยแล้วนะครับผมก็เลย เขาภาคเขาฮิตกันเยอะใช่ไหมพอฮิตกันเยอะก็กลับมาเล่นโปรเจกต์เก่าๆกันนี่ผมก็เล่นภาค3รีเมคอยู่เหมือนกันนะใครที่แบบว่า ชอบเป็นติ่งพวกเกมพวกเนี้ยก็แนะนำนะครับให้เล่นกันเนาะ ก็กลับมาเล่น ให้ดูกันในภาค2และภาค3นะครับอันนี้รับชมได้ในวัน จันทร์อังคารนะครับผมแล้วก็ส่วน ภาค3รับชมได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมอันนี้ ให้ดูก่อนนะบิชอปใส่อันนี้นะครับผม อันนี้ลุกนะครับ แล้วก็อันนี้คิงฝั่งของประตูนะครับ เห็นประตูนี้ไหมดูนะดูแล้วก็จำนะจำด้วยจำด้วยหมายถึงผมเนี่ยจำด้วย นะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นในอีกเนื้อเรื่องของลีออนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับค่อยให้ดูทีหลัง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคิงนะครับ ควีน อ๋อไม่ใช่สิ โทษทีกดผิดแล้วก็ พอล นะครับผม พรนั่นแหละพรมันพอพี่ไม่พออย่างนี้ พอมันสะกดอีกอย่างนึงโอเค เดี๋ยวเราไปช่วยเอดากันนะผมก็ก่อนเลยนะผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม เย้ ไปเก็บ ผมอยากได้ปืน Rocket Launcher มาก สมุนละเอียด Infinity ไอ้กุญแจอะไรไม่ต้องสนใจนะ คือเล่นข้ามเนื้อเรื่องมาเลย เสกมั่วมั่วเอาแต่ก็ไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไง โอเค อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราไปเก็บอันนู้นเนาะ อันนี้ถ้าผมจะไม่ผิด ไม่ใช่ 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 งอทำได้ไง อ่ะดู เขียวเขียวเนี่ยดูนะเขียวสองเขียว1 2 3เนี่ยแล้วก็4นะเว้นมา เย้ยอะไรอีกเนี่ย
พระเจ้า
เว้ย เต็มเต็ม โอ้โหเต็มเต็ม อะไรเชีย โอ้ย อะไร อะไร จังหวะนี้วิ่ง
ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
ลัสบอสมาแล้วว้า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 ว มา เว้ย โอ้โหเต็ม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 เลย โอ้ย
แกเสร็จฉันละ
เร็วสิ ช้าอยู่ได้ นั่นแหละนั่นแหละ อีกรอบนึง
มาเจอกันหน่อย
ไม่ทันแล้ว ปักซะเลย นั่นไงกลายเป็นผมซะเองอะโดน ตายเลย ตายอย่างเขียด
แกเสร็จฉันละ
โอ้โหเต็มเต็ม โอ้ย เอาเราไปก่อน โอเค
มาเจอกันหน่อย
เร็วสิ เร็ว หมุนเร็วหน่อยเร็วเร็วมันหันมาแล้วเร็ว โถ่ย สุดท้ายก็ช้าอยู่ดี ไม่ได้ดังใจเลย ไม่มีระเบิดเลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ เกาะไปก็เท่านั้นแหละเออหล่นไปซะ โอ้ย จบ
คงเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ไหน อ๋อโอเค
เร็วเข้า
เดี๋ยวผมจะเล่นใหม่อีกรอบนึงนะครับผมแบบ
เอด้า
เนื้อแบบที่เนื้อเรื่องแตกต่างกันไป
มันอยู่ไหนเอด้า เอด้า เมื่อกี้ผมเกือบคิดว่าคุณ
ฉันเอามันไม่ออก
ไม่รู้ถ้าผม
ลงมือเถอะฉันเดินแบบนี้ไม่ได้
ก็ได้ คงจะเจ็บน่าดู รอเดี๋ยว
ฉันทำเองได้
แค่อยู่เฉยๆโอเค แล้วเราจะเอาไงต่อ
รีบไปจากที่นี่ซะ ตอนที่นายยังทำได้
ผมทิ้งคุณไม่ได้หรอก ไม่ใช่แบบนี้
นายไม่เข้าใจ สถานการณ์มันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้
คุณสลัดผมทิ้งไม่ได้ง่ายๆหรอก คุณปกป้องผม ตอนนี้ตาผมบ้างแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าเรานับคะแนนกันด้วย
นี่ได้ใจสาวเลยนะ
ต่อบาผมไว้
อย่าได้ใจนะคุณน้องใหม่
ก็ได้แค่อยากช่วย เดินระวังระวังนะ
นายอยากช่วยใช่ไหม เราต้องไปที่เนส
เนสเหรอ
ห้องวิจัยของอัมเบรล่าอยู่ข้างใต้เรานี่แหละ แอนเนตหลุดปากออกมา ตัวอย่างไวรัสเก็บไว้ที่นั่น นายพร้อมไหมล่ะ
ตารางงานผมว่างพอดี
นาน
มาเถอะ เรามีงานต้องทำ
ครับคุณผู้หญิง
ผมต้องกลับมาเล่นใหม่ให้ได้คอยดูสิแต่ว่าต้องให้จบโปรเจกต์ภาค3จบก่อนตอนนี้มันมั่วๆในหัว
รถกระเช้าจะพาเราลงไปยังเนส สายรัดข้อมือคือตั๋วของเรา
เยี่ยม ได้มาจากไหน
ยืมมา ยังไงก็เถอะ เราใกล้จะถึงแล้ว
ไม่ว่ายังไงก็ขอ save ก่อนแล้วกัน นะเพื่อความสบายใจอันไหนแล้วเมื่อกี้ แล้วผมลืมมากๆเนี่ย เอ้ยเอาอันไหนก็เอาเถอะ สถานีห้องลับใช้ปัก เอานี้แล้วกัน เอาสักอันนึง เดี๋ยวก่อนไปขอเบิกกระสุนก่อนแล้วกัน ล่วงหน้าไปก่อนเลยคุณผู้หญิง หมุนฟิล์ม แต่ผมขอสาบานเลยว่าผมจะต้อง เล่นด้วยตัวเองให้ได้ คอยดูสิ สักวันหนึ่งผมจะต้องเก่งให้ได้ ก็ได้แต่ภาวนานะ เพราะผมเองก็ไม่ได้เชื่อแค่ว่าคนเก่งอะไรมาก ที่ผมเล่นได้เพราะว่าผมมี
ขาบ้า
YouTube ให้ดูนั่นเอง
เดี๋ยวผมช่วยพยุงนะ
ไม่ นี่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ ลงอีก
มา แนะนำทางไปที่กระเช้าเอง กระเช้ากระเช้ากระเช้า
แล้วไหล่นายเป็นไงบ้าง
แย่กว่าที่เห็น
ไม่ต่างกันเลยเกือบตายด้วยกันทั้งคู่
อ๋อนั่นไงเจอละ
รถนั่นจะพาเราไปถึงจุดหมาย นี่อาจเป็นการเดินทางเที่ยวเดียว เพราะงั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะลีออน
รถกระเช้ากำลังมุ่งหน้าไปยังเนส ห้ามออกนอกรถจนกว่าจะถึงที่หมาย
ผมจะเล่นแบบแค่นี้ก่อนเล่นแบบพอดิบพอดีเป็นการกลับมาเล่นอีกครั้งนึง
รู้ไหมผมคิดยังไง
นะ
ผมไม่อยากรอให้ FBI บุกอัมเบร่าและจัดการพวกมันเพื่อความยุติธรรม
ฉันเข้าใจ แต่พูดกันตรงๆ นายไม่ได้เข้าร่วมภารกิจนี้อย่างเป็นทางการ นี่เป็นคดีของรัฐบาล เมื่อเราได้ไวรัส G มาแล้ว ฉันจะต้องนำมันกลับไปเอง เฮ้ ลีออน เชื่อใจฉันไหม
แล้วคุณเชื่อใจผมไหม
บอกตามตรง ถ้าฉันไม่เชื่อใจป่านนี้นายตายไปแล้วล่ะ
ก็จริง
ฟังนะ ฉันคิดว่าอาจจะต้องให้นายช่วย และถ้าฉันคิดถูก ถ้านายได้ไวรัส G มา ฉันมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
เอดา คุณพูดเองว่านี่คือคดีของรัฐบาลทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์
ลีออน ดูฉันสิ ฉันหมดสภาพแล้ว ถ้าจะจบภารกิจนี้ได้นายคือความหวังเดียวที่ฉันมี
ผมทิ้งคุณเอาไว้ไม่ได้ ถ้าเกิดอันตรายกับคุณถ้าคุณต้องการให้
แค่จูบเบาๆเท่านั้นทำอันฉันสั่นไปทั้งหัวใจ ตอนที่เธอจูบฉันดวงใจไว้หวั่นลงลอยแสนไกล
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ และฉันอยากจะเจอนายอีกครั้ง
ว้าว
หลายอย่างที่ฉันอยากจะทำเชื่อใจฉันนะ
ว้า
ขณะนี้ได้มาถึงเนสแล้ว
ว โอเค เอาแบบพอดีพอดีก่อน นะครับทุกคน
ไปเถอะ
ถ้าเล่นมาก
เรามีเวลาไม่มาก
เดี๋ยวก็ไม่มีคนดูอีก
นายต้องใช้นี่
วัน เสาร์นี้วันจันทร์นี้เจอกัน
โอเค
และผมจะพยายามหาเวลาทำวันอังคารต่อ
ลีออน
แต่อย่าทำให้ครบของวันนี้ให้ได้
ฉันหวังพึ่งนายนะ
ผมรู้
ต้องหาเวลาเล่นจริงๆเพราะว่าหนึ่งคืองานผมเยอะสองคือผมช่วงนี้มันก็เทศกาลวันหยุดเนาะ ต่อเนื่องแล้วก็ผมแบบต้องแบ่งเวลา นี่มันคือหีบใช่ไหมเนี่ย เจ๋ง ต้องไปละ ต้องมีอะไรรออยู่แน่ๆ บอกตามตรงเลย ผมเองไม่ชอบเลย ฉากที่เจอมิสเตอร์เอ็ก
เพื่อความปลอดภัย กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์ เพื่อความปลอดภัย กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์ เพื่อความปลอดภัย กรุณาอยู่ห่างจากประตูจนกว่าจะเปิดเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับสู่เนส ขอให้มีความสุขกับการเยี่ยมชม
เอาละ จีไวรัสอยู่ไหนกันนะ
บันทึกห้องนอนพัก 18545 โทบี้แจ็คสัน เข้าพัก ตี 3ออก 7:30 18546 ซาร่า ทาคาฮาริ อาชิ เข้าพักตี 4ออก 7:30 7:08 1845 18547 วอชเพจ เข้าพักเที่ยงออก 13:36 โอเค ก็ประมาณนี้ก่อน จริงๆอยากจะเล่นนานๆกว่านี้ แต่ว่านี่คือการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ผมคิดว่า น่าจะต้องใช้อ่ะคือโอ้โหผมลืมเอาตัวอ่านหน้าจอนี้ออก ไม่ได้ปักหน้าปกเลย เซ็งมาก ไม่เป็นไร ไว้เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ไว้ค่อยว่ากันใหม่ ผมรู้เทคนิคการอ่านหน้าจอละ การนั้นละ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆหากผมพูดได้ไปมีติดขัดบ้าง หรือมีคำหยาบคายอะไรก็กราบขอไป ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ